เบอร์สามนะครับ ช่างเอ็มสตูลช่างจอนความประจุนโรงกลึงน้ำตกเขาหนึ่งบางแจ้งก็จับ อยู่ track A ส่วนโรงกลึง track B ครับ โรงกลึงเอกจอมมารนะครับจากจังหวัดภูเก็ต Track A ไม่เป็นไรครับ track A ไม่เป็นไรจะเข้ายากนิดนึง โอเคครับ Track A track B พร้อม Track A ครับ แปดจุดหกเก้าสี่ track B เก้าจุดศูนย์หกสาม